สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นะครับนัทจะพาชมรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า X ตัวท็อปสุดนะครับหลังคาซันรูฟนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับสภาพสวยนะครับไมล์แท้ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ รถนะครับรับประกันศูนย์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับศูนย์นะครับรับประกันให้นะครับอยู่แล้วนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับของรุ่นนี้นะครับออกห้างมาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับออกง่ายนะครับไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ Inspection นะครับจากบริษัทวันดูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า X ตัวท็อปคันนี้นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้านะครับแบบตะข่ายรังผึ้งนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ด้านล่างนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้ สภาพสวยมากนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะครับสี two-tone นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีนะครับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ด้านหลังนะครับกันชนหลังมาพร้อมนะครับเซ็นเซอร์กะระยะสามตำแหน่งนะครับกล้อง หลังพร้อมนะครับ ไฟตัดหมอกหลังมีนะครับคันนี้ ระบบไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ รอบๆนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในตัวรถกันต่อนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับภายในตัวรถกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะนะครับเป็นสี two-tone นะครับสีน้ำตาลตัดขอบด้วยสีดำนะครับเบาะหนังนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับด้านในทั้งสี่ด้านนะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับสี two-tone นะครับสภาพใหม่มากนะครับคันนี้ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ สภาพด้านในนะครับใหม่มากนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คอนโซลนะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับระบบ เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับระบบรองรับ iSmart นะครับวิทยุ ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ ระบบนำทาง Navigator ในตัวเลยนะครับส่วนแอร์นะครับเป็นแอร์ แบบปรับนะครับ เกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับมาพร้อม multifunction นะครับ cruise control มีครบเลยนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดดูรถนะครับหรือมาทดลองขับกับผมนะครับได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับของเราเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ มานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับส่วนเบาะนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ สภาพเบาะนะครับฝั่งคนขับนะครับยังคงเดิมนะครับสภาพเดิมจากศูนย์เลยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับรอยฉีกขาดนะครับ กุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมปุ่มกด Start Engine นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับสภาพคงเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ